ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยเดือด 4 ยักษ์ใหญ่ค่ายญี่ปุ่นจ่อลงทุนในไทยเพิ่ม 1.5 แสนล้าน ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าต่อกร EV จากค่ายจีน ตลอดปี 2023 ที่ผ่านมา การรุกตลาดรถยนต์ในไทยของค่ายยานยนต์จากประเทศจีนนั้นดุเดือดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดจากยอดจองรถยนต์ในช่วงงาน Motor Expo 2023 ที่เพิ่งผ่านพ้นมานั้น จากยอดจองรวมทั้งสิ้น 53,248 คัน แบ่งเป็นรถยนต์น้ำมัน 61.6% และรถยนต์ไฟฟ้ามากถึง 38.4% ความน่าสนใจก็คือการที่ค่ายยานยนต์จากประเทศจีนนั้น สามารถทำยอดแซงค่ายฝั่งของญี่ปุ่นหลายค่าย มาอยู่ในอันดับที่ 3-7 ที่สำคัญ BYD ซึ่งเป็นค่ายยานยนต์ไฟฟ้าเบอร์หนึ่งของไทยในตอนนี้ มียอดจองรวมห่างจาก Honda เจ้าตลาดเดิมในไทยเพียง 30 คันเท่านั้น ด้วยสถิติดังกล่าวค่อนข้างแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ตอนนี้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยถูกจุดติดแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีการรุกคืบของค่ายจีน ดูเหมือนว่าค่ายยานยนต์ของฝั่งญี่ปุ่นก็จะไม่อยู่เฉยเช่นเดียวกัน ตามรายงานของฐานเศรษฐกิจ ล่าสุดนายนฤทธิ์ เทิดเสถียรศักดิ์เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เปิดเผยว่า จากการหารือกับบริษัทผู้ผลิตยานยนต์รายใหญ่ 7 รายของประเทศญี่ปุ่น พบว่ามีอย่างน้อย 4 ราย ซึ่งจะเริ่มมีแผนการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ในไทยในอนาคต ซึ่งจะมีทั้งกลุ่มที่เป็นรถยนต์นั่งและรถกระบะ โดยในส่วนของรถกระบะไฟฟ้านั้น บางค่ายจะเริ่มผลิตภายในช่วง 2-3 ปีข้างหน้านี้ โดยค่ายยานยนต์หลัก 4 รายจากญี่ปุ่น ที่เตรียมทุ่มเม็ดเงินลงทุนในไทยเพิ่มเติมนั้น ประกอบไปด้วย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์เตรียมลงทุนเพิ่มเติม 50,000 ล้านบาท Honda เตรียมลงทุนเพิ่มเติม 50,000 ล้านบาท Isuzu 30,000 ล้านบาท และ Mitsubishi 20,000 ล้านบาท รวมเม็ดเงินลงทุน 1.5 แสนล้านบาท ในกรอบระยะเวลา 5 ปีนับต่อจากนี้ เริ่มจาก Honda ซึ่งเป็นค่ายแรกที่ขณะนี้ทางค่ายได้เปิดสายการผลิต Honda EN1 รถยนต์ SUV ขุมพลังไฟฟ้า 100% ที่โรงงาน Honda สวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดปราจีนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือได้ว่า Honda เป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าค่ายแรกของญี่ปุ่น ที่เริ่มเดินสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย โดยคาดว่าทาง Honda ประเทศไทยจะมีการเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้า ด้าน Isuzu ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของกลุ่มตลาดรถกระบะในไทยช่วงนี้ ล่าสุดกลุ่ม Isuzu โดยบริษัทตรีเพชร Isuzu Sales ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าในการใช้ไทยเป็นฐานการผลิต Isuzu กระบะไฟฟ้า EV เพื่อส่งไปขายตลาดยุโรปในปี 2025 นั้น โดยนายทาคาชิ ฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร Isuzu Sales จำกัด กล่าวว่า ปัจจุบัน Isuzu ได้ทดสอบปิกอัพไฟฟ้า EV อยู่ และคาดว่าจะผลิตเพื่อส่งออกไปขายยังตลาดยุโรปก่อน ส่วนตลาดเมืองไทยนั้นทาง Isuzu ประเมินแล้วว่ายังไม่เห็นถึงความต้องการของลูกค้าสำหรับปิกอัพไฟฟ้าเลย ฉะนั้นแฟนๆ Isuzu ที่รอกระบะไฟฟ้านั้นอาจจะต้องรอกันไปก่อน สุดท้ายเป็นพี่ใหญ่ในตลาดอย่างโตโยต้าที่ล่าสุดเมื่อช่วงวันที่ 25 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาค่ายได้มีการขนทัพรถกระบะขุมพลังทางเลือกมาโชว์ตัว ไม่ว่าจะเป็น Toyota Hilux Revo E หรือกระบะไฟฟ้า BEV ซึ่งเป็นรถกระบะที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าแบตเตอรี่ 100% สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด 300 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม1ครั้ง Toyota Hilux FCEV หรือกระบะไฟฟ้าพลังงานฟิวเซลไฮโดรเจนที่สามารถเดินทางได้ไกลถึง 600 กิโลเมตรต่อการเติมไฮโดรเจนเต็มถัง และ Toyota Hilux Diesel HEV หรือกระบะดีเซลไฮบริดซึ่งเป็นรถกระบะที่พัฒนามาจากพื้นฐานเครื่องยนต์ดีเซลให้ทำงานร่วมกับมอเตอร์และแบตเตอรี่ 48 โวลต์ ช่วยในเรื่องสมรรถนะการขับขี่และการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตามสำหรับแผนการผลิตกระบะไฟฟ้าของ Toyota นั้นยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าจะเริ่มเดินสายการผลิตในช่วงปี 2567 เลยหรือไม่ จุดนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป โดยกลุ่มบริษัทผู้ผลิตรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่นทั้ง 7 ราย ยืนยันจะใช้ไทยเป็นฐานการผลิตหลักในภูมิภาค พร้อมสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลไทย โดยนายกรัฐมนตรีย้ำว่าบริษัทผู้ผลิตรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่นนั้นมีส่วนสำคัญในการพัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในไทยให้เป็นผู้นำด้านการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในระดับภูมิภาคอาเซียน ไทยจึงพร้อมสนับสนุนและร่วมมือกับบริษัทผู้ผลิตรถยนต์จากญี่ปุ่นที่ต้องการขยายการลงทุนเพิ่มเติมในประเทศไทย ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าการรุกตลาดรถยนต์ในไทยด้วยรถยนต์ไฟฟ้าของค่ายยานยนต์จากจีนนั้นจะสร้างจุดเปลี่ยนให้กับเจ้าตลาดเดิมได้มากแค่ไหนและการแก้เกมของค่ายญี่ปุ่นนั้นจะทันต่อการเติบโตหรือไม่เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป ซึ่งในปีหน้านั้นคงจะมีความชัดเจนที่มากขึ้นกว่านี้โดยผมและทีมงานจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ค่ายเจ้าตลาดเดิมที่เตรียมลงทุนในไทยเพิ่มเติมจะตามทันค่ายจีนที่พัฒนาอย่างรวดเร็วในตอนนี้หรือเปล่าในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าสามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปกันได้เลยครับ และเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารในครั้งต่อไปกดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ